สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับช้างป่าเขาใหญ่ นักวิจัยอาจจะมีการจัดเก็บข้อมูล รวมทั้งนับปริมาณตัวนะครับ แต่เราไม่มีข้อมูลนั้น แต่เท่าที่รู้กันเห็นว่ามีมากกว่า สามร้อย ตัวนะครับ แต่ที่ตัวใหญ่ๆตัวชัวร์ๆที่มาให้พวกเรากดชัตเตอร์รัวๆก็มีไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ
สวัสดีค่ะพี่
หนึ่งในห้าของช้างป่าเขาใหญ่ ก็ต้องมีพี่ตัวนี้นะครับ พี่ตัวนี้คือพี่เดี่ยวหลับ กินไปคันไปนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เดี่ยว
วันนี้จะมาโชว์ทักษะ ในการเอาตัวเองรอดนะครับ รอดจริงๆนะครับ นี่ครับ ลอดเชือกยังไงไม่ให้เชือกขาด ดูอีกมุมนะครับ เรามีช่างภาพสองคนถ่ายคนละมุม ทุกปัญหามีทางแก้ ทุกเรื่องแย่มีทางออก ถ้าไม่มีทางออกก็ต้องรอดออกไปแบบนี้นะครับ นี่ครับวิธีการนะครับ รู้อะไรไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ เมื่อรอดเสร็จแล้วก็เดินออกมาแบบนี้ครับ ตอนนั้นคือทางออกนะครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ แต่ส่วนมากเราหาไม่เจอนะครับ ก็ขอย้ำนะครับสำหรับทุกท่าน เรื่องแย่ๆในวันนี้ก็ต้องปล่อยไปนะครับ แล้วเรื่องแย่ใหม่ๆก็จะตามมาในวันพรุ่งนี้